สวัสดีครับ พี่น้อง FC ของป๋าหนุ่ย TikTok นะครับ แล้วก็ของป๋าหนุ่ยทีวีนะฮะ เช้าวันนี้เนี่ย ผมก็จะมาพูดถึงเรื่องของ วาทกรรมนะครับ ในส่วนที่ผมพูดว่า ในอดีตเนี่ยนะมันมีคนพูดว่าโอ้ไอ้นี่แม่งด่าจนกระทั่งได้โล่เว้ยนะครับ แล้วผมก็มาสร้างวาทกรรมใหม่ว่า กูด่าเขมรจนได้โล่ อันเนี้ยมันเป็นวาทกรรมซึ่งมันเกิดเหตุการณ์ สอดคล้องกับสถานการณ์ปัจจุบันพอดี ก็เป็นคำพูดติดแนวตลกตลกแต่ความจริงเนี่ยผมก็ด่านะ ผมด่าถึงพฤติการ ด่าเพื่อกระตุ้นนะครับให้คนเขมรเนี่ยมันได้เข้าใจกันแล้วคนเขมรหลายคนก็เข้าใจ มีคนเขมรหลายคนเนี่ยพยายามทำคลิปออกมาเตือนไอ้พวกเขมรโซเชียลว่า พวกมึงเนี่ยเลิกทำอย่างนี้ได้แล้วพวกมึงเลิกบ้าได้แล้ว นะพวกมึงเลิกก๊อปปี้เลิกเคลมได้แล้ว พวกมึงเลิกสำคัญผิดตัวเองได้แล้วมึงจะไปไกลถึงดาวอังคารหรือยังไงวะ ก็ มันก็มีคนเห็นต่างมันก็มีคนเห็นด้วยอะไรแบบนี้พอดีเมื่อวานนี้ผมทำคลิปนั้นขึ้นมานะครับคลิปที่ว่าผมสร้างวาทกรรมว่าเขมรผมด่าเขมรจนได้โล่จริงๆแล้วเนี่ยนะฮะ มันมีน้องคนหนึ่งเนี่ยก็มาแสดงความเห็นผมลบทิ้งไปแล้วนะครับแต่ผมรำคาญก็เลยลบทิ้งไป แต่ว่าผมก่อนลบทิ้งผมตอบเขานะว่าเหลือจะติ่งเพราะว่าผมไปดูโปรไฟล์เขาเนี่ย ติ่งไอ้แปะเลย นะติ่งไอ้เท่าทารกเลยชื่นชมอย่างเดียวเลยคือนิยมเขมรเป็นพ่ออะไรประมาณนี้นะ คืออย่างนี้นะน้องนะ ไอเนี่ยมันเกิดจากความรู้สึกของคนเว้ย ซึ่ง ถ้าเองจะโลกสวยอ่ะ เองไม่ผิดนะถ้าเองจะโลกสวยนะครับเองจะรักเขมรเทิดทูนบูชานับถือมันเป็นพ่อเป็นแม่หรือว่าจะนับถือเป็นอะไรก็ มันคงเป็นเรื่องของเองนะข้าคงไม่เกี่ยว ลุงไม่ยุ่งกับเองอยู่แล้ว แต่ในพื้นที่ตรงนี้เนี่ย ทุกคนมันมีความรู้สึกต่างกัน นะครับ อะไรที่มันเป็นของเรา อะไรที่เรารู้สึกว่ามันใช่ นะครับมันก็เหมือนกับเขมรน่ะ ถ้ามันจะรู้สึกว่ามันใช่เนี่ย ก็ไม่มีใครว่าอะไรมันแต่เผอิญทุกสิ่งทุกอย่างที่มันแสดงออกมามันคือไม่ใช่ มันคือไม่ใช่มันไม่ใช่เรื่องของความข้างชาติแต่มันเป็นเรื่องของความคิดคนในชาติ ฉะนั้นเองจะมาบอกว่า YouTube เขาคงไม่รู้หรอกว่าลุงเนี่ยไปนั่งด่าเขานะลุงไปเหยียดเขาอะไรเขา นะฮะ สักวันหนึ่งเนี่ยจะจบไม่สวยผมเห็นมาเยอะแล้ว หนู เองยังไม่รู้จักลุงดีนะครับ ลุงทำ YouTube มาก่อนเองตั้งนาน นะครับ แล้วลุงเองทำบ้างไม่ได้ทำบ้างนะครับ ทำตั้งแต่ YouTube มันไม่มีโฆษณา ลุงทำมาตั้งแต่มันมี YouTube ใหม่ๆนะครับ ไอ้คลิปแรกของคลิป YouTube เนี่ยลุงยังมีอยู่เลย นะครับ นั่นนะ ดังนั้นเองความรู้สึกของเองเป็นยังไง นะ ลุงไม่เข้าใจหรอก ฉะนั้นและเองก็ไม่ต้องมาเข้าใจความรู้สึกของลุง โดยเฉพาะอย่างยิ่งในพื้นที่ของลุงเนี่ย ลุงไม่ต้อนรับเองว่ะ นะครับ ดังนั้นเองยังแยกไม่ออกเลยระหว่างจริงเท็จ ระหว่างความรู้สึก นะครับ ระหว่างมันเป็นการเขาเรียกว่าอะไรอะแสดงออกถึงความที่เราจะต้องปกปักรักษาอะไรบางอย่างศักดิ์ศรีอะไรบางอย่างแบบนี้ นั้นคลิปนี้เพื่อเองโดยตรงเลยนะดังนั้นเองไม่ต้องเสือกนะครับและก็ไม่ต้องแวะเข้ามาเพราะที่นี่มันไม่ใช่ที่จอดควายหรือไม่ใช่ที่แบบคนโลกสวยมานั่งต้องมานั่งดูกูแล้วมันต้องมานั่งอะไรเงี้ยนะถ้าเองจะด่าเองด่าเลยถ้าเองด่าเนี่ยมันไม่เท่าไหร่ไง แต่เองไม่ต้องมาแสดงบทบาทว่าเฮ้ยแม่เราแม่งลูกผู้ดีคุณหญิงคุณนาย ลูกหม่อมแม่ รับไม่ได้ใครที่แม่งชอบ ไปเหยียดไปดูถูก มึงรู้ได้ไงว่ากูเหยียดกูไม่ได้เหยียด กูไม่เคยเหยียดคนเขมรแต่กูด่าแม่งเลย นะครับด่าเพื่อกระตุ้นให้มันรู้ว่าสิ่งที่มึงกำลังทำอยู่เนี่ยมันถูกหรือมันผิดปราสาทตาเมืองธมอย่างเงี้ยแม่งบอกเป็นของมันเกาะกูดแม่งเป็นของมัน ทุกอย่างบนโลกใบนี้แม่งเป็นของมันถ้ามึงไม่คิดจะรักษา แผ่นดินนี้เอาไว้เนี่ย มึงต้องยอมปล่อยให้มันมาเคลมไปเรื่อยๆเคลมไปเรื่อยๆ ไม่ต้องเสือกเข้ามาดูช่องกู นายหนู ฉะนั้นลุงไม่ต้อนรับเองว่ะ นะครับขอบคุณครับ